เรื่อง คำทำนายว่าด้วยเรื่องของความตายมันเป็นสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้นอยู่แล้วทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องตายแต่อยู่ที่ว่าใครจะตายเร็วตายช้าหรือตายตอนไหนแค่นั้นเอง และถึงแม้ว่าคนเราจะรู้ว่าเราต้องตายทุกคนแต่เชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ย่อมอยากรู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนเช่นเดียวกับเทพชายหนุ่มวัยกลางคนที่มีโรคประจำตัวมากมาย และด้วยความที่เขามีลูกรุมเร้ามากมายทุกวันนี้เขาจึงหันหน้าเข้าทางธรรมเข้าวัดฟังธรรมอยู่เสมอในช่วงที่เขาเข้าวัดฟังธรรมบ่อยๆเขาก็ได้พบปะกับคนที่มาปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันกับเขา และบางคนก็เข้าถึงรสพระธรรมจริงๆแต่บางคนก็เข้าไม่ถึงเลย ซึ่งหนึ่งในคนที่เข้าไม่ถึงเลยก็คือชัยชัยก็เป็นหนุ่มวัยกลางคนเช่นกัน อายุอานามก็ใกล้ๆกับเทพแต่บุคลิกกายของชัยเป็นคนกวนๆชอบพูดกวนคนนู้นคนนี้แม้กระทั่งมาทำบุญชัยเองก็ยังกวนไปทั่วซึ่งด้วยเหตุที่ชัยเป็นคนแบบนี้เวลามาที่วัด จึงไม่ค่อยมีใครอยากสุงสิงกับชัยเพียงเพราะคิดว่า ชัยเป็นตัวขัดสมาธิโดยแท้ จึงทำให้ชัยหันไปตีสนิทกับเทพนั่นเองส่วนเทพก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วต่อให้ชัยจะกวนอะไรเทพก็อยู่เฉยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเทพกับชัยได้มีโอกาสนั่งคุยกันอยู่ในวัด โดยมีเพื่อนของเทพอีกสองคนนั่งอยู่ด้วยและในตอนนั้นก็พูดเรื่องของการใช้ชีวิตไปเรื่อยจนเทพพูดขึ้นมาว่าเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องตายวันไหน เมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ควรทำความดีเยอะๆพอเทพพูดจบชัยก็ทำหน้าเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าถึงเราจะไม่สามารถรู้ว่าจะตายตอนไหนแต่เราสามารถรู้ว่า ในสี่คนที่นั่งอยู่ที่นี่ใครจะตายก่อนกันพอชัยพูดแบบนั้นเทพกับเพื่อนก็มองหน้าชัยแบบงงๆว่าชัยจะสื่ออะไรจนกระทั่งชัยบอกว่าชัยมีวิธีการเล่นอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า ใครจะตายก่อนกันและเมื่อชัยบอกแบบนั้นกับทั้งสาม ทั้งสามก็ทำเฉยเหมือนไม่อยากเล่นแต่ชัยก็อ้อนวอนอยากให้เล่นแถมยังบอกทิ้งท้ายว่าเล่นไปก็ไม่ได้เสียหายอะไร จึงทำให้ทั้งสามยอมเล่นกับชัยและเมื่อทั้งสามยอมเล่นชัยก็เริ่มเล่าถึงวิธีการเล่นให้ทุกคนฟังวิธีนี้เรียกว่าทำนายวันตายซึ่งอุปกรณ์ในการทำพิธีมี หนึ่ง เทียนไข สอง โต๊ะที่มีขนาดพอที่คนสี่คนจะจับมือประสานกันได้ ส่วนวิธีการทำพิธี หนึ่ง จุดเทียนไขตรงกลางโต๊ะให้ผู้ทำพิธีทั้งสี่นั่งรอบโต๊ะจับมือประสานกัน สอง ให้เวียนกันเล่าเรื่องผีโดยเริ่มจากใครก็ได้โดยวนตามเข็มนาฬิกาจนครบสี่คน สาม ให้ทั้งสี่คนตั้งสมาธิจ้องมองไปที่เปลวเทียนโดยดูว่าเปลวเทียนหันไปทางใครมองไปที่คนนั้นเชื่อกันว่าจะเห็นเงาร่างลึกลับอยู่ข้างหลังคนนั้น และเชื่อกันว่าคนที่มีเงาลึกลับยืนอยู่ข้างหลังจะต้องตายเป็นคนแรกในคนที่เล่นนี้พอชัยเล่าจบทุกคนก็แอบตกใจหน่อยๆชัยจึงบอกต่อไปว่าตายก่อนก็ไม่ได้แปลว่าจะตายทันที อาจจะไปตายตอนแก่ แก่ตายก่อนเพื่อนไรอย่างนี้ หลังจากนั้น ทุกคนก็ตกลงเล่นและเลือกสถานที่เล่นเป็นช่วงเย็นที่บ้านของชัย และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเล่น ทุกคนก็นั่งประจำที่พร้อมจุดเทียนและจับมือกัน จากนั้นคนแรกก็เริ่มเล่าเรื่องผีตามประสบการณ์ของตนพอคนแรกเล่าจบคนที่สองก็เล่าต่อ และพอคนที่สองเล่าจบเทพก็เล่าต่อโดยเทพเลือกเรื่องผีที่เคยเจอตอนไปเดินจงกรมที่วัดว่า ในขณะเดินจงกรมสี่ห้าคนอยู่ดีๆก็มีคนที่หกที่เจ็ดเดินตามมาด้วยแต่พอเดินจะเสร็จคนที่หกที่เจ็ดกลับเดินหายเข้าไปในป่าทันที ซึ่งตอนนั้นทุกคนที่เดินจงกรมก็ตกใจมากแต่ด้วยความที่มีพระอาจารย์เดินด้วยมันจึงทำให้ทุกอย่างผ่านไปแบบมีสติซึ่งพอเทพเล่าจบ ชัยก็เล่าเป็นคนสุดท้ายโดยเรื่องที่ชัยเล่ากลับเป็นเรื่องที่แหวกแนวกว่าเพื่อนนั่นคือชัยเล่าว่า ตัวเองไม่เคยเชื่อเรื่องผีไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษใดๆแต่ที่เห็นตัวเองมาวัดก็แค่มาเล่นๆและใจหนึ่งก็แอบแฝงว่าอยากเจอผีในวัดสักครั้งพอชัยเล่าไปทุกคนก็งงให้กับเนื้อเรื่องที่ชัยเล่าแต่ด้วยความที่ชัยบอกว่าชัยอยากเจอสักครั้ง มันจึงทำให้ทุกคนเข้าใจว่าชัยคงไม่เคยเจอผีเลยชัยถึงไม่เล่าเรื่องผีและในขณะที่ชัยเล่าทุกคนก็มองไปที่เปลวเทียนซึ่งณตอนนั้นทุกสายตาก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของเปลวเทียนที่ตอนนี้เปลวเทียนเริ่มหันไปทางชัยอย่างเห็นได้ชัดพอเปลวเทียนหันไปทางชัยทั้งสามก็ค่อยๆเหลือบตามองไปที่ชัย ซึ่งก็ทำเอาทั้งสามจับมือกันแน่น เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังชัยในระยะประชิด มันคือเงาดำที่ดำมากแต่เงานั้นมีดวงตาสีแดงก่ำ ยืนจ้องไปที่ชัยแบบไม่กระพริบตาแต่อย่างใด พอชัยเห็นทุกคนทำหน้าตกใจ ชัยก็รีบหันควับกลับไปมองข้างหลังและพอหันควับกลับไปเท่านั้นแหละอยู่ดีๆ ก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นจนทำเอาเทียนดับและไฟดับอีกต่างหากณตอนนั้นทุกคนตกใจมากแต่ดูเหมือนว่าชัยจะตกใจมากกว่ารีบวิ่งลงจากบ้านจะไปเก็บมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกโดยขณะที่ชัยจะวิ่งลงไป ทุกคนก็ห้ามปรามไว้เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายแต่ชัยก็ไม่ฟัง พอชัยมาถึงรถมอเตอร์ไซค์และกำลังจะเอารถเข้าบ้านอยู่ดีๆก็มีรถกระบะวิ่งมาอย่างแรงและพุ่งชนชัยกับมอเตอร์ไซค์อย่างจัง จนทำให้ร่างชัยกระเด็นไปโดนเสาบ้านหัวฟาดกับเสาบ้านสมองไหลตายคาที่ทันทีซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำเอาทุกคนตกใจมาก และที่ตกใจที่สุดก็คงเป็นเทพเพราะตอนที่ร่างชัยกระแทกกับเสา เทพมองเห็นร่างดำๆที่ยืนอยู่ข้างหลังชัยตอนทำพิธียื่นมือไปเหมือนจะจับมือชัยและสักพักวิญญาณของชัยก็ออกจากร่างแล้วจับมือชายร่างดำ เดินหายไปท่ามกลางสายฝนที่ตกแรงทันทีและในขณะที่เทพตกใจ เพื่อนทั้งสองก็รีบแจ้งตำรวจ และเรียกรถพยาบาลให้มาที่บ้านชัยแต่ต่อให้เรียกรถพยาบาลมาตอนนี้ก็ไม่สามารถช่วยชัยได้และที่สำคัญ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เทพเชื่อในพิธีนี้มาก เพราะเปลวเทียนหันไปทางชัย และชัยก็ตายก่อนทุกคนจริงแต่สิ่งที่ทำให้เทพรู้สึกหดหู่คือเขาแค่ไม่รู้ว่าการตายของชัยมันจะกระทันหันแบบนี้นั่นเอง